วันนี้จะมาสอนเลือกน้ำหอมผู้ชายให้เหมาะกับแต่ละโอกาสสำหรับคนที่ต้องไปงานทางการนะคะ ก็ควรเลือกน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกคลาสสิก ดูดีมีระดับดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็น่าเชื่อถือ โน้ตกลิ่นที่แนะนำนะคะ ก็คือแนว wood leather แล้วก็ spice น้ำหอมที่เหมาะกับงานนี้ก็อย่างเช่น Tom Ford Oud Wood Creed Aventus Dior Homme Intense Initio Oud Forgetness ต่อมาก็คือคนที่จะไปปาร์ตี้ ไปคลับ หรือว่าไป hang out กลิ่นมันก็ต้องฟุ้งสดชื่นแล้วก็ดึงดูด แบบที่เดินผ่านแล้วต้องเหลียว กลิ่นที่แนะนำก็จะต้องเป็นโทน citrus สดใส อย่างเช่น Dior Sauvage Versace Eros Jean Paul Gaultier Le Male แล้วก็ Paco Rabanne Invictus สามสำหรับคนที่กำลังจะไปออกเดทในคืนออกเดทอะกลิ่นมันก็ต้องโรแมนติก อบอุ่นแล้วก็น่าค้นหา โน้ตกลิ่นพวกแนววานิลา patchouli แล้วก็tonka bean น้ำหอมโทนนี้ก็อย่างเช่น วาย เอส แอล Tuxedo วาย เอส แอล La Nuit de L'Homme Tom Ford Noir แล้วก็ Paco Rabanne One Million สี่สำหรับวันสบายๆ ในวันสบายๆ อย่างไปเดินห้างหรือว่านัดกินข้าวกับเพื่อน ให้เลือกกลิ่นที่สบายสดชื่น แต่ว่ามีสไตล์ โน้ตกลิ่นที่แนะนำก็คือ sea salt citrus แล้วก็ woody เช่น Jo Malone Wood Sage and Sea Salt Le Labo Bergamote ยี่สิบสอง แล้วก็Maison Margiela Replica Beach Walk ห้าสำหรับวันที่ต้องไปออกกำลังกายหรือต้องไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง แน่นอนว่าเหงื่อมันต้องออกเยอะ ควรเลือกน้ำหอมที่ให้ความสดชื่นแล้วก็กระปรี้กระเปร่า ควรจะมี mint aquatic หรือ citrus เป็นโน้ตกลิ่นหลัก เช่น Chanel Allure Homme Sport Montblanc Legend Spirit หรือ Davidoff Cool Water